อันดีชั่วตัวเราเท่านั้นสร้างใช่ผีสางเทวดามากำหนด เราทำกรรมอย่างไรต้องใช้ชด พุทธพจน์ตรัสอ้างไว้อย่างนี้ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอด รายงานตัวครับ เรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องที่สองนี่เป็นเรื่องของคุณศักดานะครับ คุณศักดากับเมีย ที่แรกก็เช่าบ้านอยู่ตอนหลังก็ซื้อบ้านทาวน์เฮาส์อยู่กันที่ไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี เป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวราคาไม่แพงแต่ว่าทำเลค้าขายได้ เนื่องจากหมู่บ้านที่อยู่นี่เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ เมียเขาชื่อเพนนะเพนเมียของเขาก่อนนั้นทำงานมีเงินเดือน แต่ว่าตอนหลังโดนบริษัทบีบทนไม่ไหวก็เลยลาออกมามาเปิดร้านขายอาหารตามสั่ง มีทั้งก๋วยเตี๋ยวราดหน้าผัดซีอิ๊วข้าวผัดกะเพรา เพนเป็นคนมีฝีมือทำอาหารเก่งเก่งมากรสชาติแซ่บถึงใจคนกินแล้วติดใจ พวกมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ชอบมานั่งกินพวกรถตู้ก็มากันเป็นประจำส่วนตัวของนายศักดาเองเนี่ยเขามีอาชีพเป็นหลักเป็นฐานดีอยู่แล้วรับราชการทำงานสบายไม่ร้อนอกร้อนใจอะไรถึงเดือนก็รับเงินกินเหล้าเมายากับเพื่อนพ้องบ้างเป็นครั้งเป็นคราว ก็ยังไม่มีลูกด้วยกันความจริงอยากจะมีแต่ว่าขอผ่อนบ้านอีกสักระยะก่อน สองผัวเมียก็คุยกันอย่างนั้น อยู่มาได้ประมาณสักปีกว่าๆนายศักดานี่ก็เกิดชอบพอกับลูกค้าสาวรายหนึ่งที่เป็นขาประจำที่ร้าน ก็ยิ้มพูดหยอกเย้าสบตากันไปสบตากันมา ทีแรกศักดาก็นึกว่าเธอยังเป็นโสดแต่ไม่ใช่อ่ะเธอมีสามีแล้วแต่ว่าสามีทำงานที่ต้องเดินทางไปญี่ปุ่นคราวละนานๆ เขาทำงานเกี่ยวกับเครื่องยนต์ไปซื้อเครื่องยนต์เก่าๆที่โน่นมาขายในเมืองไทย เธอบอกว่าเงินดีแล้วก็ได้ไปต่างประเทศด้วยแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นกิจการของตัวเอง ทำอยู่กับบริษัทแห่งหนึ่ง เธอคงจะว้าเหวมากตอนที่สามีไม่อยู่ก็เลยชอบมานั่งเล่นคุยเล่นที่ร้านนั่นแหละ เมียก็ไม่รู้หรอกว่าศักดานะกับเธอนี่เกิดต้องชะตากันขึ้นมาแล้ว ตอนหลังนายศักดาก็นอกใจเมียแอบไปหาเธอที่บ้านตอนค่ำๆ ปล่อยให้เพนขายของอยู่คนเดียว แต่สิ่งที่ตามมาก็คือเพนมีความสงสัยว่าทำไมผัวไม่ยุ่งเกี่ยวกับเธอเลยเอาแต่นอนกรนครอกครอกหมดเรี่ยวหมดแรง เพนก็พยายามจะจับให้มั่นคันให้ตายแต่นายศักดาก็ไหวตัวทันซะก่อนเขาก็ระมัดระวังในการพบเจอกับผู้หญิงคนนั้นมากยิ่งขึ้น ตอนหลังไม่ไปหาตอนเย็นละ นัดเจอกันกลางวันช่วงพักเที่ยง ศักดาก็พาเธอไปโรงแรมไปหาความสุขกันเพนก็เลยไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรลงไปบ้างระหว่างช่วงเวลาอยู่ที่ทำงาน เพนขายของก็มีลูกค้าทั้งหนุ่มสาวเฒ่าแก่ หล่อนก็เกิดสนิทกับผู้ชายคนหนึ่งเป็นหนุ่มใหญ่หน้าตาดี เป็นพ่อม่ายเมียหนี ทำงานอยู่ที่บ้านเกี่ยวกับพวกเขียนแบบเขาเป็นลูกค้าประจำบ้านก็ไม่อยู่ห่างกันนัก เขาจะเดินมาตอนสายๆกินข้าวมื้อเช้ามาอีกทีก็ตอนบ่ายมากินข้าวมื้อกลางวัน เขาอยู่คนเดียวทำงานหาเงินไปเรื่อยๆเขาก็บอกกับเพนว่าเขาอยากจะคืนดีกับเมียแต่ก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเธอไปมีสามีใหม่แล้ว เพนก็ถามว่าทำไมเลิกกัน เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นฝ่ายเลิกแต่เมียเป็นฝ่ายหนีเขาไปเอง เพนก็คาดเดาว่าต้องมีเรื่องรุนแรงไม่อย่างนั้นผู้หญิงจะหนีไปทำไม เขาก็เป็นคนดีใช้ได้มีงานมีการมีเงินมีบ้าน เขาก็เปิดอกพูดความจริงบอกว่าก็เพราะเมียทนอยู่กับเขาไม่ได้ เพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาตกงาน ไม่มีเงินเลยเมียก็เลยหนีไปหาแฟนเก่าของเธอน่าเศร้าใจจริงๆเพนก็เกิดเห็นอกเห็นใจเจ้าหนุ่มใหญ่คนนี้ หนุ่มใหญ่สบตาหล่อนก็รู้ว่าแม่ค้าสาวมีใจด้วย เขาก็เลยทำให้มันเป็นเรื่องผูกพันกันขึ้นมา กลางวันหลังจากบ่ายโมงไปแล้วที่ร้านก็มักจะว่างไม่ค่อยมีลูกค้า เขาก็เลยสั่งให้เธอผัดข้าวไปให้เขาที่บ้านด้วยเพนก็ผัดข้าวไปส่งก็เปิดรับหล่อนเข้าไปในบ้าน เห็นบ้านช่องเขาแล้วก็เชื่อว่าเขาอยู่คนเดียว บ้านออกจะรุงรังเกะกะไปหน่อยก็ไม่ได้จัดได้ทำอะไรเลย ทีนี้เพราะว่าเพนไปส่งข้าวที่บ้านเขาบ่อยๆ ก็เลยเกิดเรื่องไม่ดีไม่งามขึ้นจนเลยเถิดไปมากมายก่ายกอง มีเรื่องนอกใจเกิดขึ้นอีกแล้ว โดยที่นายศักดาก็ไม่รู้เรื่องความเป็นไปเหล่านี้เลย แต่คนที่รู้ก็คือชาวบ้านชาวช่อง ที่ช่างสอดรู้สอดเห็นทั้งหลายแหละ คอยสังเกตสังกาว่าใครจะไปทางเหนือมาทางใต้เข้าบ้านใครออกบ้านใคร ที่สุดแล้วก็กลายเป็นเรื่องซุบซิบนินทากันว่าเพนกับผู้ชายคนนั้นมีอะไรกันลึกๆถึงแก่นแท้ของความดิบของอารมณ์ ลือกันไปลือกันมา สุดท้ายข่าวนี้เข้าหูศักดาจนได้ทีแรกศักดาก็เข้าใจว่าเขาพูดเล่นคงจะอำกัน แต่ต่อมาก็รู้ว่ามันไม่ใช่ซะแล้ว ก็ทำให้เขาต้องแอบเพ่นจากที่ทำงานมาคอยจับผิดเมีย โดยที่เขาไม่ได้ถามไถ่เธอแม้แต่คำเดียว ก็เพราะเขาไม่ต้องการให้ไก่ตื่นรู้ตัวซะก่อน เขาจับมั่นคันจนอยู่มือเพราะว่าไปเจอภาพสำคัญเขาจริงๆในบ้านของผู้ชาย เพนก็พูดไม่ออกผู้ชายคนนั้นก็ไม่รู้จะพูดยังไง ผลที่ออกมาอย่างนั้นก็ ทำให้มีการตกลงกัน ศักดานี่รักเพนมากแต่เขาก็ไม่ชอบที่หล่อนทำตัวเหลวแหลกอย่างนั้นเล่นชู้นอกใจแบบนี้ ศักดาก็บอกเลิกกัน เพนก็ร้องไห้เสียใจขอให้เขายกโทษให้จะกลับตัวใหม่ไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้ว เพนน่ะไม่รู้เรื่องที่เขานอกใจเธอถ้ารู้คงโต้เถียงกันน่าดู ศักดาก็ชักใจอ่อนเหมือนกันเมื่อเพนอ้อนวอนก็ยอมรับว่าตัวเองผิดเขาก็ตัดใจในเรื่องที่ไม่ดีไหนๆก็ผ่านมาแล้ว เพนปรับปรุงตัว แต่ว่าในหนุ่มใหญ่คนนั้นคงจะติดอกติดใจเพนมากเพราะว่าเขาไม่ยอมเลิกราแวะเวียนมาเป็นลูกค้าเหมือนอย่างเก่า ข้างฝ่ายเพนทีแรกก็ปากแข็งเสียงแข็งยืนกรานไม่ยอมขายข้าวขายปลาให้เขา แต่หนุ่มใหญ่เขาตื้อเก่งดูเหมือนเขาจะอ่านใจและความรู้สึกต่างๆที่เพนยังมีเยื่อใยกับเขาอยู่ เขาอ่านออกจนหมดเหมือนกับอ่านหนังสือเล่ม เขาใช้ความพยายามอยู่ไม่กี่วันพอเพนหายเข้าไปในบ้านก็มีความเชื่อกันว่าเพนกับชายบ้านนั้นก็มีอะไรกันอีกแล้วนะ เรื่องนี้รู้ถึงหูศักดาอีกครั้งเขาก็เลือดขึ้นหน้า ทีนี้ขาดกันแน่เขาว่าอย่างนี้เพนก็พูดไม่ออกแล้วเพราะว่าเขาให้อภัยมาครั้งหนึ่งแล้ว ก็เลยเอาเงินมาแบ่งปันกัน เมื่อครอบครัวแตกร้าวอย่างนั้นเพนไม่มีทางไปไหน เจ้าหนุ่มใหญ่ตัวต้นเรื่องก็ยอมรับเพนเข้าไปอยู่ในบ้านของเขาก็อยู่กินกันอย่างเปิดเผย ส่วนศักดานั้นเราก็ยังทำตัวเป็นแมวขโมยอยู่ลักลอบยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นลับลับล่อล่อกลัวคนรู้กลัวผู้หญิงจะรู้นัดเจอข้างนอกบ้างดอดมาหาหล่อนที่บ้านตอนดึกๆบ้าง ก็อย่างที่เขาว่ากันนั่นแหละความลับไม่มีในโลกสุดท้ายก็มีเพื่อนบ้านของผู้หญิงคนนั้นสังเกตเห็นแมวขโมยแอบย่องมาบ้านตอนค่ำๆมืดๆเขาก็เลยโทรบอกเพื่อนให้รู้ว่าเมียเพื่อนน่ะทำไม่ดีไม่งามสามีของฝ่ายหญิงกลับจากญี่ปุ่นไม่กระโตกกระตากทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้รอจับให้ได้คาหนังคาเขาจะได้ไม่ต้องซักถามกันมาก คืนนั้นเขาก็ทำทีนัดเพื่อนไปกินเหล้าแล้วก็บอกว่าบางทีจะนอนค้างบ้านเพื่อนเมาแล้วกลับลำบากไม่อยากจะนั่งแท็กซี่เปลืองเงิน ก็เลยเป็นโอกาสเหมาะของเมียที่ยกหูโทรศัพท์นัดศักดาให้มาหาที่บ้าน ความลับก็เลยแตกตอนดึกคืนนั้นเอง ศักดาในหย่ากับเพนแล้วก็ไปเช่าคอนโดอยู่ คืนนั้นผู้หญิงนัด ตัวเองก็ดอดมาหาผู้หญิงก็เปิดบ้านรับ พักเดียวเท่านั้นประตูห้องก็โดนถีบผางศักดาเพ่นหนีแต่ไม่ทันโดนยิงเปรี้ยงเปรี้ยง ศักดาโดนยิงยังขาพิการเดินไม่ได้ข้างฝ่ายมือปืนก็ติดคุก ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่สนใจศักดาอีกแล้ว คนที่รู้เรื่องเหล่านี้ดีเชื่อว่าศักดาทำกรรมเอาไว้กรรมก็เลยตอบสนองกรรมที่เป็นชู้กับเมียคนอื่น เพนรู้เรื่องนี้ด้วยเธอก็สลดใจมากแต่ก็ไม่ได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือศักดาแต่อย่างใดเพราะว่า สามีใหม่ก็ไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้น ศักดากลายเป็นคนพิการตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้วเขากลับไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่กับพี่สาวคนโต เขาก็ท้อแท้หมดหวังในชีวิตเพราะว่าทำใจไม่ได้ยอมรับสภาพตัวเองไม่ได้ พี่สาวพยายามให้กำลังใจแต่ว่าเขาก็หมดอาลัยตายอยาก เขาทนอยู่ได้ราวๆปีหนึ่งสุดท้ายก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง กินยาฆ่าแมลงที่พี่สาวเอาไว้ฉีดพืชในผักในไร่นะเขาตายสมใจ มีแต่คนพูดว่าเขาไม่น่าคิดสั้นแค่ขาเดินไม่ได้เท่านั้นเองก็ไม่น่าต้องคิดสั้นบั่นชีวิตตัวเองทำไม เพนรู้ข่าวการเสียชีวิตของศักดาในภายหลัง เมื่อเจอเพื่อนสนิทเข้าหล่อนก็ได้แต่ใส่บาตรกรวดน้ำไปให้เขาเท่านั้น ตัวของเพนเองบางครั้งก็หวาดหวั่นใจอยู่เหมือนกันหล่อนไม่แน่ใจว่าได้ทำกรรมเอาไว้มากน้อยแค่ไหน หล่อนนอกใจศักดาก็น่าจะมีกรรมเพราะว่าหล่อนทำไม่ดีหล่อนไม่อยากจะคิดถึงมันเลย ก็ได้แต่ยกมือท่วมหัวขึ้นไหว้อย่าให้มีเวรมีกรรมต่อกันเลย ศักดาเองก็นอกใจเธอเช่นเดียวกันก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกันเถอะ อยู่กับสามีใหม่ก็ใช่จะมีแต่ความสุข ก็เพราะว่าเขาเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองเขาค่อยๆเผยนิสัยอันแท้จริงออกมา แต่หล่อนก็ต้องทนเพราะว่ามันแก้ไขอะไรไม่ได้และมันสายเกินแก้ นี่ก็อาจจะถือเป็นกรรมอย่างหนึ่งที่เธอได้รับอยู่ทั้งที่ยังมีชีวิตไม่ถึงก็ต้องล้มหายตายจากแต่บางครั้งมันก็เหมือนตายทั้งเป็นเลยทีเดียวละครับ เรื่องราวเกี่ยวกับผลแห่งการทำความดีเนี่ย คุณสมพรเล่าให้ฟังบอกว่าชีวิตของเธอ ตั้งแต่จำความได้นี่ไม่เคยได้รับความสุขสบายเหมือนกับคนอื่นเขาเลย เพราะว่าเธอเกิดจากครอบครัวเล็กๆในชนบทที่ห่างไกลความเจริญ ไฟฟ้าประปาก็ไม่มีใช้ การคมนาคมก็ไม่สะดวก พ่อรับราชการครูแม่ทำนา มีพี่น้องทั้งหมด7คน ส่วนตัวคุณสมพรเองเนี่ยเป็นลูกคนที่4ฐานะทางครอบครัวก็อยู่ในขั้นปานกลางพอมีพอกิน แต่คุณสมพรก็ต้องช่วยเหลือตัวเองมาตลอด ส่วนมากจะเป็นการทำนาต้องตื่นแต่เช้าออกไปทำนา สายๆถึงจะได้เข้าบ้านแต่งตัวไปโรงเรียน ตอนเย็นเลิกเรียนก็ต้องออกไปทำนาอีกเป็นอยู่อย่างเนี้ยทุกวัน ส่วนเรื่องการทำบุญนั้น แม่เป็นคนธรรมะธรรมโม ทุกเช้าจะต้องใส่บาตรทุกวันไม่ให้ขาด นอกจากวันไหนแม่ไปธุระก็จะฝากกับพวกลูกๆให้ช่วยใส่บาตรแทน ถ้าวันไหนลืมก็จะโดนดุ สมัยเด็กๆคุณสมพรชอบไปวัด แล้วก็จะอยู่รอจนพระฉันอาหารเสร็จก็จะได้รับประทานอาหารที่เหลือเพราะว่าเหลือเยอะ พอคุณสมพรเรียนจบป.7 พ่อก็ส่งไปเรียนหนังสืออยู่กับอาที่ต่างจังหวัด อานะมีอาชีพขายปลาอยู่ตลาดสด ช่วงเนี้ย ชีวิตคุณสมพรลำบากมากเพราะว่าต้องตื่นนอนตั้งแต่เช้าเข็นปลาไปตลาด จากนั้นก็ต้องไปช่วยขายพอมีคนมาสั่งปลาแล้วก็ให้ทำปลาให้ด้วย ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเธอที่จะต้องฆ่า ตอนนั้นคุณสมพรไม่รู้เรื่องบาปเรื่องบุญก็ทำไปตามที่เขาสั่งบางทีต้องฆ่าทีละเยอะๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเลย ต่อมาคุณสมพรล้มป่วย เป็นโรคกระเพาะอาหารอย่างแรงทรมานมาก คิดว่าเป็นเพราะพักผ่อนไม่เพียงพออาหารก็กินไม่เป็นเวลา ก็เลยขออากลับมาเยี่ยมบ้านพอมาถึงบ้านก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อฟัง พ่อก็เลยขอย้ายโรงเรียนให้คุณสมพรมาเรียนที่โรงเรียนใกล้ๆบ้าน ช่วงนี้ชีวิตเธอก็ค่อนข้างสบายขึ้นมาหน่อย พอเรียนจบม.3 ก็ได้มาเรียนต่อที่ตัวจังหวัด คุณสมพรก็มาพักอยู่กับญาติคนหนึ่ง โดยที่เธอต้องทำงานบ้านให้เขาทุกอย่าง ช่วงนี้คุณสมพรได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งโดยบังเอิญ พอดีพี่ที่รู้จักกันเนี่ยเขาจัดทำบุญทอดกฐินแล้วเขามาชวนไปทำบุญด้วยก็เลยไปช่วย รู้จักกันไม่นานเขาก็แวะมาเยี่ยมบ่อยๆแล้วก็พาไปเที่ยว คบกันมาได้2 ปีกว่า ก็ได้ข่าวว่าเขามั่นกับผู้หญิงอื่นแล้ว คุณสมพรก็เสียใจมากแต่ยังไม่ได้ยินจากปากของเขา พอดีเขามาก็เลยถามว่ามั่นจริงหรือเปล่า เขาก็บอกว่าจริงแต่ว่าผู้ใหญ่เป็นคนจัดการให้หมดเขาไม่ได้รักผู้หญิงคนนั้นเลย คุณสมพรไม่เชื่อรู้สึกเสียใจแล้วก็ร้องไห้แล้วก็ไล่เขาไป แล้วก็บอกว่าต่อไปเนี้ยไม่ต้องมาเจอกันอีก เขาโกรธมากแล้วก็ขับรถกลับไปเลย จนกระทั่งได้ปีกว่า ก็มาเจอกันโดยบังเอิญอีกครั้ง เขาบอกว่าเขายังไม่แต่งงานแล้วก็จะไม่แต่งเลย คุณสมพรก็ยังไม่เชื่ออีก แต่ก็ไม่โกรธรู้สึกเฉยๆเขาก็มาหาเรื่อยๆช่วงที่เขาลาบวช3 เดือนคุณสมพรก็อยากจะไปช่วยงาน แต่ก็ไปไม่ได้เพราะว่าเกรงใจคู่มั่นเขา ก็เลยได้แต่ทำพานดอกไม้รองผ้าไตรจีวรซึ่งเป็นดอกไม้สดให้ สวยงามมาก ตอนเย็นคู่มั่นเขามารับเอาของไป คุณสมพรก็ยังแอบร้องไห้คนเดียว ดูคู่มั่นเขาแล้วช่างสมกันจริงๆทั้งสวยทั้งรวย คุณสมพรก็ได้แต่คิดในใจว่าถ้ามีบุญที่ได้เคยสร้างสมมาแต่ปางก่อน เราก็คงจะได้แต่งงานกับเขา แต่ในส่วนลึกในใจนะคิดว่าคงไม่มีวาสนาอย่างนั้นแน่นอน คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ใจจริงนั้นคุณสมพรยังรักเขาอยู่ตลอดเวลา จิตใต้สำนึกนี่บอกกับคุณสมพรว่าเขาเป็นเนื้อคู่เรา ช่วงที่เขาบวช3 เดือนนั้นคุณสมพรไม่ได้ไปเที่ยวเตร่ที่ไหนเลย ไม่เคยคิดจะมีแฟนใหม่ด้วยไม่ใช่รอเขาหรอกแต่ว่าไม่ได้คิดจะรักใคร คุณสมพรได้รู้จักเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งเขามาชวนไปเรียนธรรมะที่บ้านป่าไม้อำเภอ ซึ่งมีอาจารย์ที่เก่งมากมาสอน คุณสมพรไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้แต่ก็ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนทุกวัน เพราะได้ตัวอย่างมาจากแม่ เสร็จแล้วคุณสมพรก็ตัดสินใจไปกับเขาไปนั่งเรียน เรียนทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์ตลอดช่วง 3-4 เดือนเป็นสิ่งที่ดีมาก การปฏิบัติธรรมทำให้ได้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน เธอก็ยังคิดว่ามาช้าไปน่าจะพบอาจารย์ที่ดีอย่างนี้มานานแล้ว อาจารย์น่ะสอนดีมาก ก็ทำให้คุณสมพรมีสติคิดได้ว่า คนเราเนี่ยเกิดมาเพื่อจะชดใช้กรรมเท่านั้น เกิดมาเพื่อรับทุกข์โดยแท้ ร่างกายเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความทุกข์ เธอได้พิจารณาแล้วไม่ผิดคำกล่าวขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยแม้แต่คำเดียว ทุกอย่างที่เธอได้เรียนรู้ทำให้จิตใจสงบลงได้ ไม่คิดมากเหมือนแต่ก่อนในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องแฟน พอเขาบวชครบ3 เดือน เขาก็ไปหาคุณสมพรที่บ้านพัก คุณสมพรจำเขาแทบไม่ได้เลยเขาผอมมากเลยทั้งผอมทั้งดำเขาก็บอกว่าเขาคิดถึงคุณสมพรมากมาหาหลายครั้งแล้วแต่ไม่เจอ แต่คุณสมพรรู้สึกเฉยๆจนกระทั่งอยู่ๆเพื่อนเขามาจากกรุงเทพก็มาหาคุณสมพร บอกว่าแฟนคุณสมพรน่ะถอนมั่นแล้วมีปัญหากัน คุณสมพรก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างจนกระทั่งได้ยินจากปากเขาถึงได้เชื่อว่าเขาเลิกกันจริงๆมีการฟ้องร้องกันด้วยแต่ว่าคุณสมพรก็ได้แต่เฉยๆส่วนในการศึกษาธรรมะวันเสาร์อาทิตย์นั้นเธอก็ไปเรียนตลอด และพอมีเวลาว่างก็เที่ยวหาซื้อหนังสือธรรมะหรือว่าขอยืมจากคนที่มี พอได้ศึกษาพิจารณาแล้ว ก็ทำให้เธอสบายใจ จากการที่เธอได้ทำมานั้นทำให้อะไรหลายหลายอย่างในชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดี อย่างเช่นอยู่ๆ คุณสมพรก็ได้แต่งงานกับแฟนคนนี้แหละ โดยที่ไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกับฝันไป ในงานแต่งงาน คุณสมพรได้มีแขกผู้ใหญ่มาร่วมงานมากมาย โดยที่เธอไม่นึกไม่ฝัน ว่าเธอกับเขาจะได้มีวันนี้ ปัจจุบันนี้ คุณสมพรก็ได้เป็นคุณนายอย่างสมเกียรติตามที่ใครๆเขาอยากจะเป็นกัน ส่วนสามีของเธอนั้นเมื่อก่อนนี่ชอบกินเหล้าชอบเที่ยวกลางคืน แต่เดี๋ยวนี้เขาเลิกเที่ยวแล้วแต่ก็กินบ้างเวลาออกงานสังคมมีเวลาว่างเขาก็อยู่บ้านเลี้ยงลูก ก็มีลูกด้วยกัน1 คน เธอบอกว่าอยากจะบอกว่าลูกชายของเธอตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยทำให้ลำบากใจเลย เลี้ยงง่ายไม่งอแงไม่กวนถึงเวลากินก็กินถึงเวลานอนก็นอน คนแก่แถวบ้านก็บอกว่าไม่เคยเจอแบบนี้เลยคงจะเป็นบุญของพ่อกับแม่ของเด็ก คุณสมพรคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้น คงจะเป็นเพราะผลแห่งความดีที่ได้สร้างสมมาทั้งชาตินี้และชาติก่อน คุณสมพรเชื่ออย่างนั้นครับ นั่นก็เป็นเรื่องของผลแห่งความดี ทีนี้มาถึงเรื่องผลของการทำไม่ดีเนี่ยครับ มันมียังไงบ้าง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้เอง คุณมยุรา ตอนนั้นอยู่ในวัย 12-13 ขวบ บ้านของเธออยู่ในชนบทแห่งหนึ่งในเขตจังหวัดอ่างทอง พ่อแม่ก็ประกอบอาชีพทำนา และเมื่อคุณมยุราเรียนจบชั้นประถมปีที่ 4 พ่อแม่ก็ส่งมาอยู่กับน้าสาวในตัวจังหวัด น้าสาวนั้นมีฐานะดีกว่าพ่อแม่ของคุณมยุราราวฟ้ากับดินทีเดียว น้าสาวคนนี้ชื่อน้าศรี เป็นแพทย์หญิงที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งในสมัยนั้น มีคลินิกเป็นของตัวเองอยู่ในตัวจังหวัด น้าศรีนี่ยังไม่ได้แต่งงาน เรียกว่าเป็นหมอสาวพราวเสน่ห์ก็ว่าได้เพราะว่ามีบรรดาหนุ่มๆมาชอบอยู่มากมาย แต่น้าศรีก็ไม่ได้สนใจใยดีคงทำงานเก็บเงินแต่เพียงอย่างเดียว ที่คุณมยุราถูกส่งตัวมาอยู่กับน้าศรีในครั้งนี้ก็เพราะว่า พ่อแม่ต้องการจะให้ได้ศึกษาเล่าเรียนในชั้นมัธยมนั่นเอง มาอยู่กับน้าศรีก็ได้มีโอกาสช่วยเหลือแบ่งเบาภาระให้น้าศรีบ้างตามสมควร ตามภาษิตที่ว่าอยู่บ้านท่านอย่านั่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น และที่สำคัญก็คือได้มีโอกาสเป็นผู้ช่วยในด้านการแพทย์แก่น้าศรี โดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันที่โรงเรียนหยุดและน้าศรีก็หยุดราชการมาทำงานที่คลินิกได้เต็มที่ น้าศรีนั้นนอกจากจะเป็นแพทย์ในการรักษาบำบัดโรคภัยไข้เจ็บแล้ว แกก็ยังเป็นหมอเถื่อนให้แก่บรรดาคุณผู้หญิงทั้งหลายที่เอาแต่รักความสนุกสนานจนขาดความรับผิดชอบ ด้วยการรับทำแท้งอย่างผิดกฎหมายนั่นเอง น้าศรีจะมีรายได้โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่ไม่น้อยกว่าวันละ 2-3 พันบาทสมัยนั้น น้าศรีกลับกลายเป็นคนมีเงินขึ้นมาอย่างรวดเร็ว คุณมายุราเองก็พลอยสุขสบายไปด้วยไม่ว่าจะเป็นในด้านกินอยู่หรือว่าใช้สอยเงินทอง มีบ่อยครั้งคุณมายุราได้เป็นผู้ช่วยน้าศรี หลังจากที่ คุณผู้หญิงรักสนุกกลับไปแล้วก็นำเอาเด็กที่ถูกรีดออกมา ไปทิ้งในท่อน้ำหลังคลินิก บางครั้งจะเห็นเป็นรูปร่างของเด็ก ซึ่งมีเพียงหัวและลำตัวน้อยๆโดยขาดแขนและก็ขา ส่วนมากจะเป็นเพียงก้อนเลือดซะมากกว่า ในตอนนั้นคุณมายุราก็ไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งต่อมา ได้เรียนถึงชั้นมัธยมปีที่2น้าศรีหมอสาวถึงได้สละโสด ด้วยการแต่งงานกับนายแพทย์หนุ่ม ในวัยเดียวกันแล้วก็ หลังจากน้าศรีแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็เลิกรับทำแท้งให้กับบรรดายอดหญิงนักซิ่งตลอดมา จะเป็นเพราะว่าน้าศรีถูกสามีห้ามปรามหรือประการใดก็ไม่อาจจะทราบได้ นับจากนั้นมารายได้ของน้าศรีก็ลดน้อยถอยลงแต่ก็ไม่ถึงกับเดือดร้อน เพราะอย่างน้อยก็ยังมีสามีเข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่ง และแล้วไม่นานน้าศรีก็เริ่มตั้งท้องลูกคนแรก น้าศรีทนุถนอมลูกในท้องยิ่งกว่าสิ่งใดจะทำอะไรก็กลัวจะเป็นที่กระทบกระเทือนไปเสียหมด แต่ก็ไม่อาจที่จะรักษาลูกในท้องไว้ได้ เมื่อน้าศรีได้ลื่นล้มในห้องน้ำจนถึงกับต้องแท้งลูกคนแรกไปอย่างน่าเสียดาย น้าศรีเสียใจมากแต่ก็ได้สามีคอยปลอบใจอยู่เสมอๆแล้วก็อีกไม่นานต่อมาก็เริ่มตั้งท้องลูกคนที่สอง ครั้งนี้น้าศรีระมัดระวังมากขึ้นกว่าครั้งก่อนเรียกว่าต้องการอะไรก็ได้แต่ชี้นิ้วว่าอย่างนั้นเถอะ ในที่สุดความสูญเสียลูกคนที่สองก็ย่างกรายเข้ามาอีก วันหนึ่งน้าศรีนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของผู้เป็นสามีออกมาธุระนอกบ้าน แล้วก็ได้ถูกรถเก๋งชนท้ายจนเป็นเหตุให้ถึงกับแท้งลูกคนที่สองอีก ส่วนน้าศรีเองถึงกับขาหัก เมื่อรักษาตัวหายแล้วจึงได้ออกจากราชการมาอยู่ที่คลินิก โดยให้สามีไปทำงานแต่เพียงผู้เดียว และผลตรวจสอบทางการแพทย์ก็ได้แจ้งให้ทราบในเวลาต่อมาว่า น้าศรีไม่สามารถจะมีลูกได้อีกตลอดชีวิต เป็นเหตุให้น้าศรีเสียใจเป็นอย่างมากเกิดการหงุดหงิด และเคร่งเครียดมีปากมีเสียงกับสามีบ่อยครั้ง ยิ่งนานวันเข้าครอบครัวก็เหมือนจะไม่มีความสุขเอาเสียเลย และแล้ววันแห่งความสูญสิ้นก็ประดังเข้ามาหาน้าศรีอีกเหมือนกับคลื่นลูกใหญ่ เพราะปรากฏว่าสามีไปแอบมีภรรยาน้อย ในที่สุดน้าศรีและสามีก็ถึงกับหย่าร้างกันไป และน้าศรีเองก็ตัดสินใจสละหมดทุกสิ่งทุกอย่าง โดยการออกบวชชีจนตราบเท่าทุกวันนี้ ทุกวันนี้แม่ชีศรี ก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็จำวัดอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ คุณมายุราคิดว่าแม่ชีศรีคงจะคิดได้ ถึงความผิดที่ตัวได้กระทำเอาไว้เมื่อครั้งยังเป็นแพทย์อยู่นั้น ซึ่งล้วนเป็นอกุศลกรรมทั้งสิ้นกรรมนั้นจึงได้ติดตามมาทันและสนองแก่ตน จนไม่อาจที่จะมีลูกได้และบ้านแตกสลายขาดจึงได้มาบวชเป็นชี โดยไม่ยอมศึกหาลาเพศมาจนกระทั่งทุกวันนี้เลยครับ